เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand อ้าวครับมาแตะประเด็นการเมืองสักนิดหนึ่ง
การเมืองแล้วกันในประชาธิปัตย์เขาก็เกิดแรงกระเพื่อมนะ
ประชาธิปัตย์นี่เขาซัดกันแรงนะ
แต่เขาพยายามจะกลบว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอาอยู่เอาอยู่
คือตอนนี้ ประชาธิปัตย์เหมือนพลังประชารัฐ
ค่ะ
กำลังเกิดวิกฤตผู้นำกำลังเกิดวิกฤตการนำ
ค่ะ
คือผู้นำมีปัญหาการนำ
โอ้นี่เป็นปัญหาใหญ่
เมื่อผู้นำพรรคมีปัญหาการนำพรรคลูกพรรคก็ป่วน ถูกไหมครับ
ถูกต้อง
ป่วนมีอยู่สองกลุ่ม
อืม
กลุ่มหนึ่งป่วนเพราะอยากโค่น อีกกลุ่มหนึ่งป่วนก็เพราะว่า
อืม
ไม่เชื่อว่าการนำของผู้นำจะทำให้พรรคขึ้นมาเป็นพรรคนำได้ ถูกไหม
ถูกต้อง
ประชาธิปัตย์เนี่ยมันน่าจะมีทั้งสองป่วนผสมประเสกัน
สองป่วนเกิดขึ้นละสัญญาณที่ผ่านมาก็เห็นละทยอยทะลักออกไป
เมื่อวานนักข่าวก็เอาไมค์ไปจ่อปากท่านประธานชวน
ค่ะ
พระอาจารย์ชวน
อาจารย์ชวน หลีกภัยประธานสภา
ถามพระอาจารย์ชวนบอกคุณชวนเรื่องป่วนๆในพรรคประชาธิปัตย์มองอย่างไร เขาจะเขย่าคุณจุรินทร์คิดอย่างไร
เขารวมกันละจะล่ารายชื่อไปฟังไหมเชิญค่ะ
ไปฟัง
มีประสบการณ์อย่างนี้มาเยอะนะครับมี10 มกรามีอะไรสมัยก่อน มันบทเรียนเหล่านั้นก็ทำให้แต่ละครั้งในพรรคก็กระทบ แล้วก็ผลต่อมาในการเลือกตั้งก็เสียหาย เพราะนั้นบทเรียนในอดีตเนี่ยควรจะเป็นข้อที่เตือนใจสำหรับ คนที่อยู่ในพรรค แต่ว่าสำหรับคนที่อาศัยพึ่งพาพรรคอย่างพวกผมเนี่ย ก็เป็นหนี้บุญคุณพรรคเพราะฉะนั้น อะไรที่จะทำให้พรรคเสียหายก็ต้องระวัง ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันที่เรียนไว้แต่ว่าได้เรียนไว้ว่าพวกเราที่เป็นสมาชิกพรรคต้องคิดถึงประชาชนที่เขาเลือกเรามา
แต่ว่าในเรื่อง
อย่าให้เขารู้สึกว่าเลือกมาแล้วมีมาความขัดแย้งกันเองอะไรเนี้ยครับ
แต่ว่า
ในฐานะที่คุณชวนเป็นผู้ใหญ่ในพรรคเป็นไปได้ไหมคะที่จะขอให้กลุ่มที่มีความขัดแย้งกัน
ครับ
อืม
เนี่ยมาพูดคุยกันเป็นคนกลางในการประสานให้เกิดความเข้าใจ
บังเอิญยังไม่มีตัวตนนะฮะ จริงๆเนี่ยยังไม่มีตัวตนว่าคือใคร เป็นแต่ข่าวออกมาแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมีข้อความในไลน์ที่มีปัญหาเนี่ยผมก็เตือนนะ ว่ามีอะไรก็คุยกันอย่าไปทำให้ เกิดความขัดแย้งบานปลายไป ครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็มีกลุ่มสสบางกลุ่มที่รู้สึกไม่พอใจกับการบริหารงานของคุณจุรินทร์อย่างเงี้ยแล้วก็เกิดข่าวอย่างเงี้ยมาต่อเนื่องแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งอาจจะเกิดในอนาคตอีกก็ได้ฮะ
ก็อันนี้ก็ แล้วแต่เหตุการณ์นะฮะก็ มีโอกาสต้องถามท่านจุรินทร์ดู ครับ
โดยส่วนตัวคุณชวนมองว่าคุณจุรินทร์ยังทำหน้าที่ได้อย่างดีแล้วก็ไม่บกพร่องหรือไม่คะ
คืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าในฐานะหัวหน้าพรรคเมื่อเลือกไปแล้วเนี่ย สมาชิกก็ต้องช่วยกันสนับสนุนทำงานนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่พอใจอะไรเนี่ยก็ในระบบอย่างนี้มันก็สามารถพูดกันได้สามารถที่จะชี้แจงสามารถที่จะบอกกล่าวให้รู้ว่ามีอะไรที่
เอาละครับตามสมควรแก่กรณี
ไม่พอใจมีอะไร
ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่คุณชวนตอบแบบนี้
พูดซะยาว ย่อเหลือบรรทัดเดียว
ว่า
ตามคาด
ตามคาด
อุ้มจุรินทร์
อ้าว
เรื่องของเรื่อง เรื่องของเรื่องคุณชวนก็ลำเลิกบุญคุณคนประชาธิปัตย์
อืม
ทุกคนในประชาธิปัตย์เป็นหนี้บุญคุณพรรคประชาธิปัตย์ดังนั้นอย่าทำให้ประชาธิปัตย์ต้องปั่นป่วน
อย่าทำพรรคเสียหายด้วย